วันนี้นะครับกุ้งจะพามาดูรถแต่งกันนะครับ เป็นรุ่น Sport นะครับสีเทานะครับเป็นสีเทาเงาเลยนะตัวนี้รุ่น Sport พร้อมชุดแต่งนะครับ หลักๆคันนี้ก็แต่งไปด้วยชุดสเกิร์ตของวิกเตอร์รอบคัน แล้วก็รถยกสูงนะครับ2นิ้วนะครับ แต่งอะไรเปลี่ยนอะไรไปบ้างเดี๋ยวกุ้งพาไปดูทีละจุดนะครับ ก็อาจจะมีอธิบายทั้งตัวที่เป็นของจากโรงงานเดิมๆนะครับ แล้วก็ตัวชุดแต่งที่เราเพิ่มให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ ชุดแต่งที่มีการเปลี่ยนเข้าไปนะครับ ก็คือตัวนี้ครับกระจังด้านหน้า ตัวนี้เป็นกระจังแต่งนะครับ FORD กระจังจริง ๆ ก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับ จะมีตัวที่เป็นโลโก้ม้า หรือว่าตัวที่เป็นลายภาษาอังกฤษ two-tone อะไรต่างๆ พวกนี้มีค่อนข้างเยอะเลย ลูกค้าสามารถ request หรือว่าระบุมาได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังพิเศษที่แต่งเพิ่มไปเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีไฟ LED ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะเพิ่มสีสันเพิ่มความโดดเด่นให้ตัวด้านหน้านะครับ กระจังหน้าแบบตัวนี้ก็จะมีไฟ LED แบบนี้ ด้านบนเนี่ยก็จะมีไฟ 3 จุด ไฟ 3 จุดเนี่ยก็จะมี 2 สีให้เลือกนะครับ จะมีสีเหลืองแล้วก็สีขาวนะครับ สามารถระบุมาได้ อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ ด้านบนฝากระโปรงก็มีใส่ของแต่งเพิ่มเติมก็จะเป็นอะคริลิกนะครับ เป็นอะคริลิกคำว่า Ranger เนี่ยครับ ก็ใส่ประมาณนี้เลยนะครับ ไฟด้านหน้ารถนะครับ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับ เนี่ย เป็นลำแสงสีขาวนะครับ มาพร้อมไฟวิ่งกลางวันที่เป็น daytime running light นะครับ ตัวนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาวิ่งตอนกลางวันนะครับทำให้เราสามารถสังเกตรถได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอกเยอะควันเยอะหรือว่าที่ที่ทัศนวิสัยไม่ดีนะครับ ก็ทำให้เราสามารถสังเกตได้ง่ายนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนั่นเองสำหรับตัวไฟหน้าที่เป็น LED นะครับผม ด้านล่างเนี่ยก็เป็นงานครอบทับนะ ตัวนี้ใส่เป็นสเกิร์ตของตัววิกเตอร์เข้าไปนะครับ สเกิร์ตวิกเตอร์ก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ทำสีตัวรถนะ สเกิร์ตวิกเตอร์ รถเป็นสีเทา สเกิร์ตก็ทำเป็นสีเทา แต่จะมีตัดสีดำด้วยนะ ชายล่างตรงนี้ตัดเป็นสีดำนะครับผม เป็นสีดำเงาเลย แล้วก็จะมีนี่ภาษาอังกฤษตามชื่อชุดแต่งนะครับ ก็คือเป็นแบรนด์ของชุดแต่งวิกเตอร์นะครับ ก็อยู่ด้านล่างเลย ด้านหน้าก็จะลงตัวประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวชุดแต่งที่อยู่ด้านหน้านะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีคิ้วล้อเพิ่มนะครับ จะเป็นคิ้วล้อของตัว วิกเตอร์เหมือนกันนะครับ คิ้วล้อวิกเตอร์ก็ทรงประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก 5 นิ้วนะครับสำหรับตัวคิ้วล้อของ Victor จะเปลี่ยนเป็นทรงอื่นไม่ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเปลี่ยนทรงอื่นไปเนี่ยมันจะใส่กับตัวชุดสเกิร์ตที่อยู่ด้านหน้าไม่ได้นะครับนี่นะครับของ Victor ใส่แล้วก็ดูสวยๆเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับพระเอกก็จะเป็นตัวล้อยางครับล้อยางตัวนี้จะเป็นล้อขนาด 20 นิ้วนะครับ เป็นของดีเซนตินะครับ เป็นยางของดีเซนติยางไทยนะสำหรับดีเซนตินะครับ ขนาดยางนะครับก็จะเป็น 275 275 คือตรงนี้นะครับ เป็นความกว้างของหน้ายาง แล้วก็แก้มยางจะเป็น 55%ของตัว หน้ายางนะครับ แล้วก็เป็นแม็กไซส์เป็นยางเนี่ยไม่ใช่แม็กเป็นยางไซส์ 20 นิ้วนะครับผมก็ on-road ได้ off-road ได้ค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับสำหรับดีเซนตินะครับแม็กจะเป็น-18นะครับตัวนี้เวลาแม็กที่เราไม่ได้ติดลบเยอะเนี่ยมันจะไม่ได้ล้นออกมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของความกังวลเวลาใช้รถกลัวด่านกลัวอะไรต่างๆ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับ ก็คือสามารถเข้าได้สบาย มันไม่ได้ล้นออกมาเยอะเข้าด่านได้สบายนะครับสำหรับตัวไซส์ประมาณนี้รถดูลอยขึ้นใช่ไหมฮะเพราะว่าตัวนี้จะมีการเปลี่ยนอุปกรณ์ อีกประมาณ 2-3 อย่างเนี่ยอย่างตัวนี้ปีกนกนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นปีกนกของออปชั่นปีกนกเนี่ยระบุมาได้นะครับ ว่าอยากได้เป็นสีแดงหรือสีดำปีกนกนะครับทำหน้าที่ ช่วยกดหน้ายางตรงนี้กดหน้ายางนะครับให้มันกินกันสม่ำเสมอครับไม่ต้องกินนอกกินในอะไรต่างๆนะครับป้องกันปัญหาตรงนี้ออกไปนะครับสำหรับตัวปีกนกเนาะแล้วก็รถยกสูงเนี่ยก็จะมีเปลี่ยนอีกประมาณอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัวลูกหมากกันโคลงอันนี้จะอยู่ด้านในนะครับรถเวลาเรายกสูงขึ้นมันก็จะดูลอยขึ้นนะครับ มันก็จะดูสวยขึ้นนะครับสำหรับลูกค้าบางคนที่ชอบนะแต่บางคนถ้าเกิดเราไม่ได้ชอบตัวสายยกเนี่ยเดิมๆของโรงงานก็สูงอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวรถเดิมๆของโรงงานนะเพราะว่าสูงไปเนี่ย feeling มันอาจจะดูโคลงๆนิดนึงนะครับเป็น feeling ของรถยกสูงนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้ ข้างประตูรถนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เป็นกาบข้างนะครับกาบข้างของวิกเตอร์นะครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปด้วยสีดำก็ดูโดดเด่นดูตัดกันกับตัวสีรถดีนะครับ แล้วก็เบ้ารองมือจับกันรอยนี่ติดตั้งให้เรียบร้อยป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับสีรถนะครับ ระบบเปิดประตูของตัวรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ keyless entry นะครับ ก็คือสามารถจับแล้วเปิดขึ้นไปบนตัวรถได้เลยนะครับผม ระบบสตาร์ทรถก็เป็นปุ่มกดนะครับ กดสตาร์ทนะครับสำหรับรุ่น Sport นะครับราวหลังคาด้านบนนะครับ ก็ใส่ขึ้นไปนะครับ เพื่อความสวยงาม อันนี้ก็จะทำเป็นสีดำล้วนเลยนะครับราวหลังคาด้านบนก็จะมีให้เลือกอีกแบบหนึ่งก็คือ two-tone หรือว่าดำล้วน อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นดำล้วนนั่นเองนะครับ บาร์ด้านบนนะครับ เป็นบาร์ทรงกลมนะครับสองชั้นซ้อนกันนะครับ เป็นบาร์ของ Outlander นะครับ มีไฟเบรกนะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่างขณะถอยหลังด้วยนะครับทำให้เราถอยหลังเนี่ยมันมีความสว่างที่สูงขึ้นทำให้เราสังเกตได้ง่ายขึ้นนั่นเอง มองได้ชัดเจนขึ้นเคลียร์ขึ้นนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ ด้านท้าย อันนี้ใส่เป็นตัวกันชนท้ายเหล็กนะจริงๆนะครับกันชนท้ายเหล็กที่เราแถมเนี่ยจะเป็นของ Outlander เหมือนกันเหมือนกับตัวของ roll bar นะแต่อันนี้ลูกค้าอัปเกรดอยากได้เป็นของตัว Hamer อันนี้ลูกค้าเพิ่มเงินเข้ามาเราก็จัดเป็นของ Hamer ให้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับผมของแต่งที่อยู่ด้านท้ายก็จะเป็นครอบฝาท้ายกระบะก็คือตัวนี้เนาะทำสีเป็นสีดำเงานะครับผมตัดกับตัวสีเทาของตัวรถนะครับอะคริลิกคำว่า Ranger ก็ใส่เข้าไปด้วยทำให้ตัวภาษาอังกฤษคำว่า Ranger ของเราเนี่ยดูลอยขึ้นนะครับดูโดดเด่นขึ้นนั่นเอง สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากได้รถรุ่น Sport แบบคันนี้แต่งแบบคันนี้ หรือจะแต่งแบบอื่นก็ได้นะครับผมโทรมาสอบถามก่อนได้เบอร์โทรของกุ้งจะอยู่กับโลโก้ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนะครับหรือจะเม้นไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้สำหรับคลิปนี้กุ้งพาดูประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ